กลับมาแล้ว หลังจากที่เราบอกไปในคลิป Low Season ว่าจะกลับมาใหม่ นี่ก็เป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับ เป็นหน้า High Season พอดี มีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4:35 นาทีนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปที่เกาะกูดกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปแวะรับเพื่อนของเราก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทริปนี้ของเราจะสนุกแค่ไหนไปกันเลยค่ะ
หลังจากที่เรารับเพื่อนแวะซื้ออาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว เราก็มุ่งหน้าสู่ท่าเรือแหลมศอกจังหวัดตราดกันเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นท่าเรือที่เราจะเดินทางไปวันนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเรือของกัปตันฮุกรีสอร์ทถ้าเรามาพักที่กัปตันฮุกปีเตอร์แพนทิงเกอร์เบลและเวนดี้เดอะพูนะคะ เราจะมีเรือเป็นของตัวเองเลยค่ะในการไปรีสอร์ท
ได้เวลาลงเรือกันแล้วค่ะ เรือของรีสอร์ทจะเริ่มออกเดินทางตอน 11:45 พอดีเป๊ะเลยค่ะ จากท่าเรือถึงเกาะกูดเราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 45 นาทีนะคะ ถึงแล้วค่ะ กัปตันฮุกรีสอร์ท ทุกคนดูสิ น้ำสวยมาก มาถึงนะคะ ก็เป็นเวลาอาหารเที่ยงพอดีเลยค่ะ อาหารของเราที่จองมาแบบแพ็กเกจก็จะเป็นบุฟเฟ่ทุกมื้อซีฟู้ดเน้นๆกันไปเลยค่ะ และที่นี่ยังมีชาโอวัลติน กาแฟ ขนมปัง ให้เราได้ทานตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ นี่เป็นอาหารบางส่วนที่เราทานกันมื้อนี้ค่ะ เยอะมากเลือกไม่ถูกเลย
ต่อไปเราจะเดินทางไปที่ห้องพักกันนะครับ
นี่นะครับ ห้องพักเราจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ห้องของผมจะเป็นวิลล่าเลข 4 นะครับ นี่จะเป็นภายในห้องพักของเรา ซึ่งห้องวิลล่าเลข 4 จะสามารถนอนได้ 6 คนเลยนะครับ
อันนี้จะเป็นหน้าห้องพักของเรานะครับ สามารถนั่งเล่นหรือนอนเล่นตรงนี้ได้เลยนะ นี่ก็บรรยากาศรอบๆนะครับ ตรงนั้นจะเป็นทะเลนะครับผม
เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำตกกันนะ ถ้าเราจะไปน้ำตก เราต้องเดินทางด้วยเรือหางยาว และต่อด้วยรถสองแถว เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะ การเดินทางของเราจะใช้เวลานั่งเรือต่อรถทั้งหมดไม่เกิน 15 นาทีครับ ถึงแล้วนะครับ น้ำตกคลองยายกี๋ ทางขึ้นลงน้ำตกขอบอกเลยว่าชันมาก ไม่แนะนำสำหรับผู้สูงอายุมานะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงข้างล่างน้ำตกกันแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะปีนป่ายอีกนิดนึงเพื่อเข้าไปเล่นน้ำตกกันนะ ก่อนที่เราจะลงเล่นน้ำกันนะ พี่ๆสตาฟจะคอยรัดเสื้อชูชีพให้เราแน่นๆ เพื่อความปลอดภัยในการเล่นน้ำนะครับ เมื่อเล่นเสร็จแล้วก็ถึงเวลากลับไปทานอาหารว่างกันนะครับ
อาหารว่างวันนี้จะเป็นยำต่างๆ ขนมจีบปู ผัดหมี่กะทิ เปาะเปี๊ยะทอด และขนมหวานค่ะ เมื่อทานเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวไปเกาะแรดเพื่อไปดำน้ำดูช้างที่เป็นแลนด์มาร์คของเกาะแรดกันจ้า มาถึงแล้วค่ะจุดดำน้ำเกาะแรดของเรา เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าช้างที่เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง ระหว่างที่เราดำน้ำอยู่นั้นก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นค่ะ ฝนตกลงมาหนักมาก แต่ว่าเราก็ยังเล่นน้ำกันต่อนะคะ โดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าฝนจะตกหนักแค่ไหนค่ะ เมื่อเราดำน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ถึงเวลากลับที่พักของเราแล้ว แต่ระหว่างทางที่กลับมาเนี่ย น้ำระหว่างทางมันสวยมากค่ะ มันเลยทำให้เราอยากลงไปเล่นน้ำต่อ เราก็เลยขอไปแวะเล่นน้ำหน้าที่พักของเราสักนิดนึงก่อนค่ะ
ตอนนี้เรากลับมาถึงห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำเปลี่ยนชุด แล้วก็ไปทานอาหารเย็นกันนะครับ
นี่เป็นอาหารเย็นวันแรกของเรานะครับ
เขาเลือกสีเขาเพิ่งทำเสร็จวันนี้ แล้วเขาสั่งเขาส่งสีมาให้เลือกถ้าซื้อ5ชุดจะเหลือ1,000
ถ้าเรามาในโอกาสพิเศษ เราสามารถเตรียมๆกับพี่ๆพนักงานเพื่อให้เขาช่วยเราเซอร์ไพรส์ให้ได้ด้วยนะคะ
หลังจากที่เรากินอาหารเย็นเสร็จนะครับ เราก็จะไปดูกระบองไฟกันนะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงห้องพักแล้วนะครับ พรุ่งนี้มีทานอาหารเช้าตอน 7:30 อาหารจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ ส่วนกิจกรรมของวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมบอกพรุ่งนี้เช้าอีกทีนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงนะครับ
ข้างหลัง อุทยานมันจะมีลานเป็นลานที่เขา เรียกว่าอะไรวะ อ่างน้ำ
บูธเลขที่เท่าไหร่จำได้ไหม เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่สะพานไม้กันค่ะ เขาบอกว่าอันเนี้ยติดอันดับของเกาะกูดกันเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
เห็นคุณแม่ request มาว่าพี่อยากมาแค่2 คืน
ใช่ค่ะ
ครับแม่
โอ้แม่อยากเล่นน้ำ แล้วตัวเองจะไปสะพานไม้ทำไมล่ะ
น้ำสวยสวย
น้ำสวยมาก
คุณแม่บอกว่าแม่ไม่อยากไปหรอก
บอกว่ากลางคืนปะการังก็จะสวยมากเหมือนกัน
สวยมากๆตรงนี้
ที่ไหนที่นี่
ปะการังที่เราดำอยู่ตรงเกาะลังเหรอครับ
อ๋อ คืนนี้เลยเหรอ
เกาะแรก
ตอนแรก
อ๋อก่อนแรก
ก็สวย
หรอ
เพราะมันมีแสงสะท้อนจากไฟฉายใต้น้ำเรา
แล้วเราออกไป
โหแต่เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะ
น้ำไม่ได้ส่งผลอะไรนะ น้ำยังใสเหมือนเดิม
น้ำไม่แดงเนาะ
หาย
ลืมเก็บอะ
มุกว่ากูอีกแล้วนะมึงนี่นะพวกมึงนี่นะ
จะแกล้งโยนลงน้ำ
เรียนตอนไปพังงา
สยามบีช
เออแล้วเสร็จแล้ว
สะพานไม้ที่เราจะไปนะครับ มันอยู่ในส่วนของ เกาะกูดรีสอร์ทนะครับ แต่เราเดินเข้าไปดูข้างในกันนะครับ
แลนด์มาร์ค
อ้าวบางบ้าง
ของเขาก็คือเป็นสะพานนี้แหละ เป็นสะพานนี้แหละที่เราเห็นตามรีวิวนี่แหละ คือเขามีทุก
ตรงนี้นะคะคือหาดบางเบ้าค่ะ ตรงนี้เขาบอกว่าทุกๆทุกๆรีสอร์ทเลยค่ะ เขาจะทำสะพานออกมา จะมีแค่หาดบางเบ้าเท่านั้นที่จะมีสะพานออกมากลางทะเลได้ ถ้าที่อื่นๆจะไม่มีค่ะ มีบันไดเดี๋ยวจะลงแล้วเนี่ย แต่เพอกำลังจะกล้าลงไปเห็นความไม่มั่นคงของบันได เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปตลาดปลากันไปดูที่นั่นเขาจะมีของสดเยอะเลย เดี๋ยวลองไปดูกันว่ามีอะไรที่เราซื้อไปได้บ้างค่ะ
มาถึงพี่จิ๊บบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ตลาดปลาจ้ะ แต่เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะจ๊ะ
แต่ไม่รู้จะมีป่ะ
นี่เราอยู่ที่หมู่บ้านชาวประมงนะครับ เราจะมาหาซื้อหมึกหอมไปกินซาซิมิกัน
ระวัง
ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านั้นก็คือหอยมะระนะครับ และเดี๋ยวต่อไปเราก็จะซื้อหมึกหอมเพื่อไปกินซาซิมิกันนะ
ซื้อเลยใช่ไหม เป็นโหลเลย
กลับมาถึงเราก็รีบไปรับประทานอาหารกลางวันกันนะคะ เพื่อที่ช่วงบ่ายเราจะได้ไปดำน้ำที่หมู่เกาะลังกันต่อค่ะ เราจะเดินทางด้วยเรือสปีดโบ๊ทใช้เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ ถึงแล้วค่ะ จุดแรกของเราก็คือหาดศาลเจ้า จุดนี้เราจะมาลอง test snorkel กันนะคะทุกคน
เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นเรือเพื่อไปดำน้ำอีกจุดหนึ่งนะคะ
กลับมาจากดำน้ำก็ถึงเวลาอาหารว่างของเราค่ะ อาหารว่างของเราวันนี้จะเป็นส้มตำไก่ทอดนะคะ แล้วก็มีปลาหมึกซาชิมิที่เราซื้อมาด้วยค่ะ
เมื่อทานอาหารว่างเสร็จเราก็มาเล่นน้ำกันต่อดีกว่านะคะ คุณมานี่แล้วเราจะลอยเรือไปลอยตัวไป
หลังจากที่เราเล่นน้ำกันเสร็จแล้ว เราก็ไปทานอาหารเย็นกันนะครับ
อืม มุมนี้ดี มองไป
วันนี้ตรงกับวันลอยกระทงพอดี ทางรีสอร์ทก็มีพาไปลอยกระทงกลางทะเลกันด้วยค่ะ นี่ถือเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่ได้ลอยกระทงกลางทะเลเนี่ย
วันนี้เราต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากัน เพราะเรือจะมารับเราตอน 9 โมง
ดูเด็กเพิ่งตื่น
เมื่อวานกินหมดเปล่าปูอ่ะ
ทริปนี้ของเราเราเลือกจองมาแบบเป็นแพ็กเกจ ห้องดีลักซ์ราคาจะอยู่ที่คนละ 8,000 บาทค่ะ และเรายังใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกันลดแล้วเหลือเพียงคนละ 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้จะรวมค่าเรือ อาหารบุฟเฟ่ต์8 มื้อ และกิจกรรมต่างๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากพักห้องอื่นๆ ก็สามารถสอบถามราคากับทางรีสอร์ทได้โดยตรงเลยค่ะ ครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ